สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอเชิญทุกท่านมาร่วมพูดคุยกับข้าพเจ้า เกี่ยวกับประวัติชีวิตของท่านผู้นำโฮจิมินห์ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตของท่านบนโลกนี้
ผมได้หยิบภาพถ่ายหนึ่งของโฮจิมินห์สมัยยังหนุ่ม เมื่อมองแล้วเห็นได้ชัดถึงใบหน้าที่พาเราย้อนกลับไปสู่ช่วงชีวิตแรกของเขา และเส้นทางการเคลื่อนไหวเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศเวียดนาม ขอเรียบเรียงเป็นภาษาไทยจากคำถามหลายข้อของคุณ ผมจะเริ่มตอบด้วยข้อมูลสำคัญและเชื่อถือได้จากสิ่งที่ผมค้นพบ ประวัติแรกเริ่ม พ่อแม่ ครอบครัว บ้านเกิด พื้นเพ โฮจิมินห์เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม คริสตศักราช 1990 ชื่อเดิมคือหงวนซินคุง เกิดที่หมู่บ้านห่วงจู ตำบลกิมเลียน อำเภอนามด่าน จังหวัดเหงะอ้าน บิดาชื่อ หงวนซินซัก เป็นนักปราชญ์และผู้สอบผ่านระบบการศึกษาแบบขงจือ เป็นครูสอนหนังสือและพาเขาไปเรียนรู้ ส่วนมารดาชื่อ หวางถิลวน เป็นชาวนา ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและยังช่วยเหลือนักเรียนของโฮด้วย บุตรที่ 3 หรือที่ 4 ถ้าหากนับรวมพี่น้องที่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก มีทั้งพี่ชาย น้องชาย และพี่สาว โดยมีพี่สาวและพี่ชายที่โตแล้ว ส่วนพี่ชายคนเล็กเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ความยากจน ความลำบาก และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ครอบครัวมีฐานะไม่ดี เป็นชาวนาและนักเรียนในเมืองเว ไม่มีหลักฐานว่าเขาสูบฝิ่นหรือใช้ยาเสพติด เพียงแต่เมื่อโตขึ้นเขาได้ออกเดินทางไปทำงานต่างประเทศ การศึกษาแรกเริ่มและการเรียนรู้ในต่างประเทศ เขาเรียนหนังสือในเมืองเว ศึกษาอักษรจีนโบราณ หรือจือฮัน และภาษาฝรั่งเศส เป็นนักเรียนในระบบขงจือ เคยเป็นครูเมื่อยังหนุ่ม ปี 1911 เขาออกเดินทางไปต่างประเทศ โดยทำงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัวบนเรือฝรั่งเศส เดินทางไปแอฟริกา สหรัฐอเมริกา บอสตัน นิวยอร์ก ลอนดอน และฝรั่งเศส ทำให้เขาได้เห็นความแตกต่างระหว่างชนชาติและความยากจน และเข้าร่วมขบวนการสังคมนิยมในยุโรป เขาไม่ได้เรียนในสถาบันการศึกษาต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือเช่นระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัย สงครามในประเทศจากวัยหนุ่มสู่ผู้นำ ในสมัยโฮยังหนุ่ม เวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส สงครามสำคัญคือสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งกับฝรั่งเศส และต่อมาคือสงครามเวียดนาม เหนือต่อสู้กับใต้ นั่นไม่ใช่สงครามที่เขาสู้รบเองตั้งแต่วัยหนุ่ม แต่เขาเติบโตในช่วงที่มีการต่อสู้ และซึมซับแนวคิดเรื่องเอกราช ความยากลำบาก การเป็นทหาร การเป็นผู้นำ ภรรยา และบุตร ไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าโฮจิมินห์ถูกกระทำทารุณ หรือผ่านเหตุการณ์เสี่ยงชีวิตสมัยเด็ก เพียงแต่บ้านยากจนและขาดแคลน เขาไม่เคยเป็นทหารแนวหน้า แต่เป็นผู้นำ คอยสนับสนุนและวางยุทธศาสตร์มากกว่าลงไปรบด้วยตนเอง เขาเป็นผู้นำเวียดนามเหนือในปี 1945 จนถึงปี 1969 เขาไม่เคยมีภรรยาและลูกอย่างเป็นที่ยอมรับทั่วไป มีการบันทึกว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์สั้นๆ กับแซงซุกชูมิง นักแสดงหญิงชาวยูกันดาตามบางแหล่งข้อมูลในปี 1926 แต่กระทรวงรัฐบาลเวียดนามไม่ยอมรับว่าเป็นการแต่งงาน เพียงถือว่าเป็นความรักระยะสั้นเท่านั้น แหล่งข้อมูลจากฟอร์ดโคและวิกิพีเดีย การสูบบุหรี่และเพื่อนฝูง ไม่พบข้อมูลว่าโฮจิมินห์สูบบุหรี่หรือใช้ยาเสพติด เพื่อนฝูง เขามีความสัมพันธ์กับผู้นำสังคมนิยมและคอมมิวนิสต์ในฝรั่งเศส มอสโก สหภาพโซเวียต และจีน อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศส และขบวนการคอมมิวนิสต์เวียดนามอีกด้วย ข้อมูลจากแหล่ง Marxist Internet Archive History Vietnam Government Portal 9-14 สงครามเวียดนามเหนือ vs เวียดนามใต้ ทำไมถึงเกิดสงคราม หลังจากฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 สมรภูมิเดียนเบียนฟู ปี 1954 ข้อตกลงเจนีวาได้แบ่งเวียดนามออกเป็นสองเขตชั่วคราว คือ เวียดนามเหนือ เมืองหลวงฮานอย นำโดยโฮจิมินห์และพรรคคอมมิวนิสต์ เวียดนามใต้ เมืองหลวงไซง่อน ช่วงแรกนำโดยโงดินเซียม ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ข้อตกลงกำหนดให้มีการเลือกตั้งในปี 1956 เพื่อรวมประเทศ แต่เวียดนามใต้และสหรัฐปฏิเสธ เพราะเกรงว่าโฮจิมินห์จะชนะ จึงเกิดความตึงเครียดและนำไปสู่สงคราม ผู้นำฝ่ายเหนือช่วงเริ่มสงคราม โฮจิมินห์เป็นผู้นำสูงสุดทางการเมืองของเวียดนามเหนือ แต่การบัญชาการทหารส่วนใหญ่เป็นของพลเอกวงเหงียนหยาบ กองทัพฝ่ายเหนือ กองทัพประชาชนเวียดนาม หรือ PAVN กองโจรฝ่ายใต้ที่สนับสนุนเหนือ เวียดกง หรือ VC ปี 1964 มีกำลังราว 400,000 ถึง 500,000 นาย ผู้นำฝ่ายใต้ โงดินเซียม 1955 ถึง 1963 ต่อมามีการเปลี่ยนผู้นำหลายครั้งหลังการลอบสังหารเขาในปี 1963 กองทัพฝ่ายใต้ กองทัพสาธารณรัฐเวียดนาม หรือ ARVN ช่วงต้นทศวรรษ 1970 มีกำลังราว 850,000 ถึง 1 ล้านนาย ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ไทย ฟิลิปปินส์ และนิวซีแลนด์ ระยะเวลาสงคราม เริ่มปะทะอย่างลับๆ ปี 1955 ขยายใหญ่เมื่อสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มที่ในปี 1964 จบลง 30 เมษายน 1975 เมื่อเวียดนามเหนือยึดไซง่อน รวมระยะเวลาประมาณ 20 ปี จำนวนผู้เสียชีวิตโดยประมาณ ฝ่ายเหนือ รวมเวียดกง 400,000 ถึง 1,100,000 นาย ฝ่ายใต้ ARVN 200,000 ถึง 250,000 นาย พลเรือน เหนือ 65,000 ถึง 200,000 คน ใต้ 1-2 ล้านคน จำนวนเชื้อชาติที่เข้ารวมในสงคราม ฝ่ายเหนือ เวียดหมิน หรือเวียดกง คอมมิวนิสต์เวียดนาม กลุ่มประเทศลาว คอมมิวนิสต์ลาว เขมรแดง กัมพูชา ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน ฝึกอาวุธ ฝ่ายใต้ กองทัพเวียดนามใต้ ARVN ทหารสหรัฐ กองทัพบก นาวิกโยธิน กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ทหารเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ไทย ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์ เชื้อชาติหลักคือชาวเวียดนามทั้งสองฝ่าย แต่มีทหารต่างชาติเข้ามาร่วมจำนวนมาก อาวุธและยุทธวิธี ฝ่ายเหนือ ปืน AK-47 AKM ปืน SKS ปืนกล RPD ค60 และค82 ปืนไม่มีแรงถอย 57 มิล และ 73 มิล ปืน RPG 2 RPG 7 ใช้กับดัก หลุมไม้แหลม Punji Sticks ทุ่นระเบิด ซุ่มโจมตี อาวุธบางส่วนได้มาจากการยึดของฝ่ายใต้ ฝ่ายใต้ ปืนไรเฟิล M1 Garand M1 Carbine ปืนกลเบา ปืนกลมือทอมสัน ปืนไรเฟิล M16 ช่วงหลัง ปืนกล M60 รถถัง M48 ยุทธวิธีทางน้ำ ฝ่ายเหนือใช้ทุ่นระเบิดและกับดักน้ำที่ประดิษฐ์จากลูกระเบิดของสหรัฐที่ยังไม่ระเบิด ฝ่ายใต้ใช้เรือลาดตระเวน เรือเร็วติดอาวุธ และกำลังนาวิกโยธิน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด สปป.ลาวเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดต่อหัวประชากรมากที่สุดในโลกในช่วงสงคราม บทบาทของโฮจิมินห์ไม่ได้ถืออาวุธเข้ารบด้วยตนเอง แต่ชนะด้วยยุทธศาสตร์ การนำ การสนับสนุนจากโซเวียตและจีน ถึงแก่อสัญกรรมวันที่ 2 กันยายน 1969 อายุ 79 ปี ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว หลังโฮจิมินห์เสียชีวิต ผู้นำต่อมา แพมวันดง เลดวน จึงจิง เหงียนวันลิง เวียดนามปัจจุบัน ปี 2025 มีประชากร 100-110 ล้านคน GDP ประมาณ 400 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การปกครองเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ และมีนโยบายไม่เน้นศาสนา Atheist Ideology
ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ วันที่ 30 เมษายน คศ
1975 นครไซงอน หรือเมืองหลวงของเวียดนามใต้ ตกอยู่ในมือกองทัพเวียดนามเหนือ ซึ่งโฮจิมินห์เป็นผู้นำทางการเมืองในอุดมการณ์ แม้ว่าโฮจิมินห์จะเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี 1969 แต่แนวคิดของเขายังคงถูกนำมาใช้ เหตุการณ์นี้ทำให้สาธารณรัฐเวียดนาม เวียดนามใต้สิ้นสุดลง และเวียดนามได้รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียว 2. ผู้นำและบุคคลสำคัญหนีไปที่ไหน ประธานาธิบดีเหงียนวันเทียว ประธานาธิบดีคนสุดท้ายของเวียดนามใต้ ออกจากประเทศเมื่อวันที่ 21 เมษายน 1975 ไปไต้หวันก่อน จากนั้นไปอยู่สหราชอาณาจักร และต่อมาไปอยู่สหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีเจินวันเฮือง อยู่ในเวียดนามต่อช่วงหนึ่ง แต่ไม่ได้ดำเนินบทบาททางการเมืองต่อไป พลเอกเหงียนเกากี อดีตผู้นำกองทัพเวียดนามใต้ หลบหนีไปอยู่สหรัฐอเมริกา ตั้งถิ่นฐานในรัฐแคลิฟอร์เนียจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต 3. จำนวนทหารและประชาชนที่หลบหนี ในช่วงการล่มสลายของไซ่ง่อน มีประชาชนประมาณ 130,000 คน หลบหนีออกจากเวียดนามด้วยความช่วยเหลือของสหรัฐ หลังจากนั้นตั้งแต่ปี 1975 ถึง 1995 มีผู้หลบหนีเพิ่มเติมอีกหลายล้านคน ส่วนใหญ่เป็น Boat People หรือผู้อพยพลี้ภัยทางเรือ 4. ปัจจุบันพวกเขาอยู่ที่ไหน ส่วนใหญ่ของผู้นำเก่าและผู้ที่มีฐานะได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกา รัฐแคลิฟอร์เนีย เท็กซัส เวอร์จิเนีย บางกลุ่มอาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แคนาดา และไต้หวัน ลูกหลานรุ่นปัจจุบันอาศัยอยู่ต่างประเทศ แต่ยังคงรักษาความทรงจำเกี่ยวกับเวียดนามใต้เอาไว้
ผมดิฉันเพียงแค่มาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของโฮจิมินห์จนจบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกับผม ดิฉัน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่